ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะคำสอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำในวันนี้เราขอเสนอในหัวข้อที่ว่าเคล็ดลับปฏิบัติธรรมเมื่อยามเราตื่นนอนในทุกๆเช้าลองทำดู10ข้อนี้ เมื่อตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้าอาราธนาพระและอธิษฐานตายเมื่อไรขอไปพระนิพพานเมื่อนั้น ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนเมื่อตื่นนอนใหม่ๆให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนถ้านึกไม่ไหวเอาพระที่คอนี่แหละจะเป็นพระคำข้าวพระหางหมากจะเป็นพระวัดไหนก็ตามเขาทำเหมือนกันหมดแทนพระพุทธเจ้าเหมือนกันอาราธนาท่านอันดับแรก ตั้งนะโมสามจบแสดงความเคารพด้วยความจริงใจ หลังจากนั้นอธิษฐานตามความชอบใจ ต้องการซื้อง่ายขายคล่องก็ได้รับราชการก็ได้ตามใจชอบอย่าลืมว่านั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะไปพระนิพพานและนอกจากนั้นเราตั้งใจคิดไว้ว่า ถ้าเราตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้นเอาแค่นี้นะถ้ากลุ่มอื่นตายกำลังใจมันไม่ถึงนิพพานใช่ไหมอย่างเลวก็ไปค้างบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกอาจสูงกว่านั้นก็ได้นะ แล้วเวลาที่ตายใจมันไปร่างกายมันอยู่ใจที่อยากจะไปนิพพานนี่มันจะยังมีอารมณ์อยู่ถ้าฟังเทศจากพระพุทธเจ้าเพียงแค่จบเดียวอย่างน้อยก็เป็นพระไม่ใช่พระโสดาบันอย่างมัทธกุณฑลีเพราะของเราดีกว่าเรานึกถึงทุกวันใช่ไหมบุญทุกอย่างเราทำแล้วนี่ถือว่าเป็นที่พักขั้นแรกของเรา หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนถ้าหากว่านึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนึกถึงพระที่คอด้วยขอลาภสักการะจากท่านแล้วพร้อมกันนั้นเราคิดว่า ชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ขึ้นชื่อว่าความทุกข์มาจากไหนมาจากการที่ร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้เราก็ไม่มีความทุกข์อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าร่างกายเลวๆอย่างนี้จะไม่ขอมีอีกต่อไป ตายจากนี้แล้วขอไปนิพพาน ถ้าคิดอย่างนี้ทุกวันมันมีการสะสมตัวถ้าตายวันไหนวันนั้นจะเป็นพระอรหันต์ไปนิพพานทันที นี่วิธีใช้ง่ายๆแบบนี้ญาติหรือบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านถ้าหากว่านึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนึกถึงพระที่คอด้วยขอลาภสักการะจากท่านแล้วพร้อมกันนั้นเราคิดว่าชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ขึ้นชื่อว่าความทุกข์มาจากไหนมาจากการมีร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้เราก็ไม่มีทุกข์อย่างนี้ เคล็ดลับปฏิบัติธรรมของลุงยกทรงหน้าที่ประจำทุกๆวัน คือ 1. ตื่นนอนวันนี้ลูกจะทำความดีให้มากที่สุดตายเมื่อไหร่ขอไปนิพพานชาตินี้ 2. รักษาศีล5หรือ8หรือกรรมบท10อย่างน้อยวันละ10นาทีหลังจากตื่นนอนคือขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าได้โปรดสงเคราะห์ให้ลูกรักษาศีลห้าให้ครบภายใน10นาทีนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า 3. ทำบุญวันละ1 บาทตั้งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบ 4. ภาวนาพุทโธ หรือนะมะพะทะหรือนิพพานนิพพาน 5. อาราธนาพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระพุทธเจ้าประทับบนศีรษะของลูกตลอดทั้งวันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า 6. ขอขมาลาโทษข้าพระพุทธเจ้าขอกราบขอขมาลาโทษต่อพระรัตนตรัยขอได้โปรดยกโทษให้กับข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดนี้เถิด 7. กราบหมอนพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาปลอดภัยทุกเวลาด้วยนะโมพุทธายะ 8. พิจารณาร่างกายเหม็นเน่าน่ารังเกียจคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายพังสลายหมดหากตายตอนนี้ขอนิพพานเลย 9. นอนภาวนาถนัดบทไหนขึ้นบทนั้นก่อนเช่นภาวนาพุทโธแล้วต่อด้วยคาถาเงินล้าน สัมปจิตฉามิ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปะรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะ มานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหารือรือ 10. กลางคืนตื่นนอนตอนไหน ให้ภาวนาตามใจชอบทันที ภาวนาจนจบต่อไป อย่างนี้จะมีผลมากแล วิธีทวงหนี้และชนะศัตรู ผลบุญที่ข้าพเจ้าทำมาแล้วทั้งหมดนี้ ขออุทิศเจาะจงให้กับเทพที่ปกปักรักษา และเจ้ากรรมนายเวร ชื่อ นามสกุล โปรดรับ โปรดโมทนา และได้โปรดสงเคราะห์ให้เป็นไปตามความปรารถนาของข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้เถิด ขออาราธนาบารมีพระรัตนตรัย พรหมเทพเทวาทั้งหลาย มีหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเป็นที่สุด ขอให้รวย รวย รวย โดยฉับพลัน และนิพพานชาตินี้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ เราควรภาวนาอย่างน้อยวันละ300จบขึ้นไป จะมีผลดีนักแล จงคิดแต่ดี อย่าดีแต่คิด จงพูดแต่ดี อย่าดีแต่พูด จงทำแต่ดี อย่าดีแต่ทำ จะจำเริญดีนักแล น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ